เซมาแล้ว
มีคนมา มีคนมา
จีมีคนมาหามึงอ่ะ
สวัสดีครับ
แล้ว
หุย
เฮ้ย
ใส่กลิก
ใส่กลิก
บอกเลยว่าใส่กลิก
ใช่ส่วนตัววันนี้ใส่กริ๊กเลยกูพูดเลย
ฟิลเตอร์ใส่ทำไมเพื่อน
เอาไม่ได้
<laughs> ไอ้พวกกินนม
ใครกินนมอะไร มึงเห็นรูปที่ตัดต่อยัง เห็นอยู่แล้วแหละเนอะ
เห็นแล้ว
ไปเม้นอะไรกัญชาอะไรไม่รู้
กูเพิ่งไป
กูไม่ได้
มันไปเม้นนู่น
ยังไง
เวลาไลฟ์อะไรที่มีโลโก้เก็บ
ฮะ
ทำอะไรกันอยู่ <laughs> มึงอ้องอะไรกันมึงอ้องอะไรกัน
อืม
น่าจะเป็นฤทธิ์ของแอลกอฮอล์แหละกูว่า
น่าเกลียด
บอกว่า
หน้าไอ้บูมคือไม่ไหวแล้ว
กูน่าอยู่ในไลฟ์คนเดียวนะพูด อะไรนะเซฟ
ทำไมเบาจังวะ
หน้าไอ้บูมคือไม่ไหวแล้ว
เสียงหน่อย
เป็นไรอ่ะทำไมไม่ไหวหรอ
หน้าไอ้บูมอ่ะมึงก็หน้าไอ้บูมมาดูดิ
กูปกติมากเว้ย
โอ้ยจริงเหรอเพื่อน
เอาจริง
เฮ้ยทำไมหน้าใสจังอะบูมฟิลเตอร์
แสง
โอเค
ไม่ใส่ฟิลเตอร์หน่อยเหรอมันพอมึงไม่ใส่แล้วแบบพวกกูดูเป็นสัตว์ประหลาดไปเลย
โอเคกูใส่กันละ
ใส่ฟิลเตอร์เหรอวะ
ใส่หน้ามึงอะ
โอ้ยเนี่ยที่คาดหวัง
โอ้ยไดโย คาดหวังแล้วมึงเล่นฟิลเตอร์อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย
ฟิลเตอร์นี้ป่ะ
เอ้ย
เฮ้ยมีได้ไงวะเอาจากไหนอ่ะ
เก่งไง
ส่งไว้หน่อยส่งไว้หน่อย
ส่งมาให้กูด้วย
เออส่งให้
อ่ะ
อุ้ยแล้ว
งั้นลงไลฟ์เลยส่งเลย
กูเกลียดไอ้คนที่มันวาดตัวสีเขียวแล้วใส่สีดำที่หน้าเนี่ย
อ๋อ
ไม่มันไม่ได้ดำขนาดนั้นแต่ทำไมสีแดงมันแบ๊วกรุบสุดคนเดียว
เออมันไม่ดังเลย เหมือนลิงเลยว่าสีแดง
ส่งไปละ มันมีสองอันอ่ะ
มึงส่งให้ยัง
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
เอออันนี้ได้อันนี้ได้กูชอบอันนี้
ไม่อันนี้มันจะมีหน้าคนเดียวนะ
ใช่ใช่ให้มันใส่นั่นแหละคนเดียวไปเลย
เออ
เหมือนมันมีสี่คน
แน่
เออ ติงตองจัด
มึงเล่นอะไรยกเข้าออกเข้าออกมึง มึงมัน
เฮ้ยพี่จีหลบไปไหนอ่ะ
ไม่ได้โหล เก้าอี้มันเล็ก
อยากเล่นเล่นแอลกันไหม <laughs> พวกมึงอื่นอะไรพวกมึงอื่นอะไร ตื่นก่อน
บอกมึงร้องเพลงให้กูฟังหน่อยครับ
เออเออเอออยากฟังมึงร้องเพลง
กีตาร์กูสายขาดอ่ะให้ไอจีมาดิ
หืม
เรียกไอจีมาดิไอจีไหน
ไหน
มึงหยุดหยุดหยุด
ไม่
มันบอกให้เล่นจีมาโอ้
หน้ามึงนี่ไม่ใช่
อะไรก็เพื่อตามอ่ะเพื่อเรียกเฉยๆ
มาเร็วมาเร็วเข้ามา
มึงอ่ะเล่นกีตาร์ กีตาร์กูสายขาด
อะไร ฮะวิไลเหี้ย
บอกว่าเฉย
เซ็กซี่เหรอ
เออพี่จีเซ็กซี่ใส่เซ็กซี่ คนเราไม่ต้องมาซ้อนสามในขนาดนี้
ก็คือมันเล็กกูบอกแล้วแล้วมึงนั่งตักบูมทำไมอ่ะ มึงนั่งตักบูมทำไม มึงนั่งตักบูมออกมามึงนั่งตักบูมทำไม
มึงโกหกทำไมอ่ะ
เอาแล้วบูมอะไรมัน บูมเอาขาออกจากเอ้ยมึงจับเอลต้าทำไมเนี่ยบูม
แล้วแขนมึงหายไปไหนไอ้คลิปปีใหม่ ขามึงหายไปไหน
อ้าวนั่งข้างหลังไง
ไอ้จี้อย่าลบหน้า
ไอ้บูมอย่าลงจี
โอ้ยอย่าทับ
ไอ้ต้าอย่าลงเซฟ
โอ้ยอย่านั่ง
อ่ะกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ตรงนั้นไม่ใช่ขามึงอย่า
อะไรตรงนั้นเป็นอะไร แขน
แขนแหละ
ง
มึงอย่าเล่นแบบนี้เราเป็นโรคจิตอีกแล้ว
นกนั่งยังไม่เห็นนกคุณวะ
นี่กูอยู่มุมนี้ได้
ถ้าบูมอยู่หน้าอาจจะไม่เห็นทุกคนเลย หมายถึงแบบ ผมฟู
มันหน้าใหญ่
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ชอบใจนะ
ชอบ เวลาบูลลี่ใครชอบ
มึงแล้วเมื่อวานกูไม่อยู่มึงก็นินทากูนะไอ้เซฟ
เฮ้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้บูมมันจะไปทำอะไรวะวัน
อะไรวัน
วันมันทำอะไรวะ
เฮ้ยสิวมึงขึ้นทางคางเลยเหรอ
ใช่ตรงนี้อ่ะ
จริงเหรอ สิว
เห็นปะ
มดกัดหรือเปล่าจริงไม่ใช่สิว
ห้องมึงสกปรกเลย
จริง
หลังๆเลย
พี่ตาหน้าใหญ่
ใหญ่มาก
กูมีปัญหาแหละ
เจือนเจือน
มึงมาเทียบกับกูมา
เจือนเจือน เจือน
รู้จักน้องไม่รู้จัก
อ่า
ถ้าตาหน้า
หน้าใหญ่มาก
โอ้ยพี่จีฟันใหญ่
โอ้ยแรงมากนะ ไอ้เหี้ยที่ชอบเวลาบูลลี่คนอื่น
โอ้ยหัวเราะยี่อะไรอ่ะ
เออ
จีขับปะ
มึงเป็นอะไรก่อนไอ้บูเป็นเสียงแหลมเนี่ย
มึงเมากระจาเหรอ
อ้าว
กูไม่อ่านนะ
ไป
ไม่อ่านนะพวกนี้
กำหมัด
ตำรวจได้ดูไลฟ์คุณอยู่
ดูไลฟ์มึงอ่ะ
ฉันบอกอะไรก่อนอ่ะ
ไม่สวัสดีก็ไม่ติด ฟันในจีแม่งบังแสงเว้ย
ขอโทษแล้วกันที่มันแสงไม่ถึงหัวมึง
เอออย่างเงี้ย position เป๊ะเลย
ถึง
มึงเหลือบไอ้เจ๊มองใครวะอย่างเงี้ย
มองลิงไงมองลิงไง
ไหนไหนไหนขอมองลิง
มันมองบอกว่ามันมองถูกทางปะ
ถูก
เอามองใหม่
เอาไว้
อุ้มกูทำไมอย่างเงี้ย
พี่เซฟโคตรบึ่นเลย แต่มึนน้อยๆหน่อย
อืม เขาจะบอกว่ากูขำปลอมไหม <laughs> ขำทางไลฟ์ดูดมาใช่ไหม มีคนมาเม้น
ไอจี ไอจีช่วยด้วย
พอ โผไปตรงนี้ มึง
เซฟมีแต่คนเรียกชื่อเซฟ
ก็นี่มาอะไรเซฟ
เออเดี๋ยว อีกไม่นานเกิน เดี๋ยวจะไปหา
จะกลับกรุงเทพ จะกลับกรุงเทพวันไหน
ไม่รู้อ่ะ ก็เดี๋ยวสอบเสร็จแล้วกลับอ่ะ พรุ่งนี้กูสอบ
สอบเสร็จวันไหน
ไอ้บูมสอบบ้างไหมเนี่ย
กินได้ปะเพิ่ม
กูสอบไปแล้วไงวันเนี้ยพรุ่งนี้สอบอีก
กูก็สอบไปละพรุ่งนี้กูสอบ มีเวลาให้สอบ1 วันนะ
คืออะไรมันมีอะไรสอบหนึ่ง
เออมีอะไรวะ
ให้โจทย์มาละอีกวันหนึ่งค่อยส่งอ่ะ
ได้เหรอ
ได้ได้
ได้เหรอ
ได้
เฮ้ยไม่ได้ป่ะ
ได้
อ่า
เขาบอกว่าหนูจะบริจาค1,000 บาท
พาพี่เซฟเต้นรูดเสาอะไรสักอย่างนั่นแหละ มีคนบอกว่าจะบริจาค1,000
ไหนวะ
บาทให้มูลนิธิโควิดถ้าพี่เซฟเต้นรูดเสา
โอ้โห กูบริจาคเองเถอะอย่างนั้นแหละ
พี่เซฟลองเอาลิ้นแตะหูหน่อยครับ
พี่เซฟลองเรียนข้อสอบหน่อยค่ะ
แต่โห
มีหนูจะบริจาคเท่าไหร่นะ 6 ล้านบาทถ้าพี่เซฟเต้นเพลง
เฮ้ย เพลงแดนเพลงแดน
โอ้โห
เทอร์ปี้อ่ะ เนี่ยเขาว่ากันอ่ะ
อ้าวเปิดเลยครับ
เดี๋ยวลุกไปเต้น
เร็วลุกเร็วลุก
คือตรงกูเต้นกันไม่ได้เพราะมันแน่นมาก
ใช่มันแบบมันพื้นที่มันในเนี่ยของมือเต้นได้พื้นที่มี
มึงลุกไปแล้วอีกแค่นี้พอก็ได้น่ารักน่ารัก
เร็วเร็วเร็ว
มันเต้นยังไง
เต้นไปเถอะเต้นตามจังหวะ
เออเต้นได้เถอะ
ได้
มึงเต้นแบบนี้ก็ได้
ไปเลยตอนนี้ก่อน
เต้น
ออกกำลังกายตอนเช้าอ่ะ
เออ
มันหนัก
เออไม่ได้เทอร์บี้มันน่ากลัว ลุกดิลุกลุกไปเต้นดิ
ลุกไปเต้นหน่อย
นี่มึงบังคับหรือมึงขอร้องเนี่ย
ไม่ได้มาครับมีคนบอกจะบริจาคไงเออเพื่อแบบโรงพยาบาลมึงทำได้เปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูบริจาคเอง
แล้ว โอ้โห มาเวรวยอีกละ เวอวดรวยกูจะไปกันเลยเยอะ
เราคุยกับ
มีคนจะตายว่ะในไลฟ์อ่ะ
เออคุยคนรู้บ้างไหม
เออ
ทุกคนชอบสีไหนที่สุดครับ
อืม
ชอบสีอะไรครับ
ระหว่างน้ำเงินกับดำ
<laughs>
อืม
<laughs>
เป็นอะไรบุ้งไปนอนไปเหี้ยมีไม่นอนเลยไม่เหรอ
เป็นอะไร อย่าบอก
เดี๋ยวผมพูดตรงนี้
เออ
พี่จีดูเงียบๆอะค่ะ
อ่า นิดนึงครับ
เออมึงอยู่ตรงนั้นแหละหนักสุด
อ่าใช่ไหม
ไม่ได้หรอก
อุ้ยโทษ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 อุ้ยคอเสื้อมึงเป็นอะไรเนี่ย
พี่ต้ารู้สึกไงกับพี่บูมมิกครับ <laughs>
ไอ้เสบ
อ่านทำไมเนี่ย
กูอ่านคอมเมนต์
มันมีตั้งเป็นล้านอัน
อ้าวเหรอ
เลือกไปกันได้
ก็หมดแนว
พี่บูมควรไปนอน
ทำไมอะตามันออกขนาดนั้นเลยเหรอั
เออม นดูรู้ว่าไม่ได้นอนมาเว้ย
กูนอนนะ
แต่
2 ชั่วโมงถ้วน
นี่แหละเนาะแบบคนตั้งใจเรียนต้องมีสอบเนี่ยใช่ไหมเรียน
วันนี้บอกว่าจะตื่นกี่โมงนะ
โอ้มึงไปนอนก่อนเลยสัตว์
ตุนของกันยังพวกมึงอ่ะ
ฮะ
ตุนของบ้างไหม
บอกมาสิว่าวันนั้นไปท็อปกี่บาท
ไปท็อป2 วัน 10,000
โอ้โห ซื้ออะไร
ซื้อข้าวแหละ
นม ซื้อนม
ข้าวผัดปลาทูอะไรเงี้ย
โอ้โหแช่ตู้เย็นปะ
แช่
แช่ดิเพราะว่าต้องออกมาเวฟใช่ใช่
ใช่ดิแต่เวลา
อ่า แต่ว่าอีก
เป็นอาหารที่เปิดแล้วดังกรอบ นะครับ
หน่วยข้าวผัดปลาทูมีหน่วยเป็นลัง
ใช่ใช่
ใช่ใช่อ่า
แล้วพอแยกออกมาเป็นกระป๋อง
เออ
ปลาทูเป็นของเหลว
มันเป็นของเหลว
ประตู3%มั้ง
<laughs> ปลาทู3%นอกนั้น
ไฟไหม้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเซฟไฟไหม้หลังหัวมึงอ่ะ
เฮ้ย acting อะมึงมัน acting อะ
เอ้ย ก็นี่เดี๋ยวกูเปิดเท้าให้ก่อน
อ่า
เฮ้ย
<laughs>
ไอเซฟไปนึงมาพร้อมซาวเร็ว
ทำไมไม่ไม่ไม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ใช่แล้วเป็น
เอายัง
เป็น backing track ปะ ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ได้อยู่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
มันเศร้าไปมันเศร้าไป นี่
ไปฟังเลย เฮ้ยเอาใหม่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 ไม่คิดไม่
อันเมื่อกี้เข้ากันดีเว้ย ไม่น่ากลัว
ร้านนี้เข้ากับอันไหน
เอาไฟไหม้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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เราแล้ว
โอ้ยได้จริงไอ้สัส
ใหญ่จัด
เออทำไมวันนั้นไม่ได้อย่างนี้วะ
เออ
ทำไมวันที่ถ่ายคลิปนั้นไม่ได้อย่างนี้วะ
นอนน้อยแหละ
ร้องไห้ทำไมถ่ายคลิปอ่ะ
อยู่แค่ได้พักฟื้นเต็มที่ไง
อันนี้
อันไหนเหรออันหาฟิลเตอร์ก่อน อันนี้
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
โอ้ย
ไม่เกี่ยวนะ
เปลี่ยน
ไม่เกี่ยวนะ
เมื่อไง
มึงเล่นการเมืองกูไม่เกี่ยวด้วยนะ
กดผิดเมื่อกี้มันอยู่ข้างกัน
อ่า
มันขั้นกลางปะ
ไม่ได้หน้านี้มันมีคนจอง จองเป็นอย่างนี้ไม่ได้
มันมีคนจองเป็นตัวนั้นแล้ว
โอ้ยยังจอง
มันมีคนจองเป็นตัวเมื่อกี้แล้ว
ตัวไหนตัวเนี้ยนะ
เอออาทิตย์อะ
เออ
ใคร
ใครจองวะ
ไอ้เฟิร์ส
เฮ้ยมันนี่เถอะ
ทำไมนะ
มึงพูดดีกว่า
แล้วใครเป็นคนดูดวะ
เพราะ
อย่าให้กูพูดเลย
มันหัวร้านเหรอ
เอ้ยมึงแกล้งทำเป็นไม่รู้ก็ได้ป่ะ
โอ้ยอ่ะโอเค
เออว่ะอันนี้น่ารักดีอันนี้น่ารักดี
อ่าบอก
อ่ะต้องมาสาวนี้เลยแหละเอาเซฟเปิดหน้าเดิมให้
นั่นไหน
เปิดอ่ะ ปลาฉลามมึงมันนี่มันกลับมาฟิลเตอร์เดิมเนี่ยทำไมตามมึงแปลกๆไปเลยวะเฮ้
โอ้ย
ย
สวยมากแม่ เฮ้ย
มีอะไรให้เล่นอีกมั้งวะ ขอเอฟเฟกต์อันนี้หน่อย
อ่าบูมทำเอฟเฟกต์ดิ
ตุ้มตุ้มตุ้มอะไร
<laughs> นี่ไงนี่ไง
แลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้น อะไรก็ทำ
พอ
พี่เซฟเป็นอะไร เอ้า
มองไม่เห็นแชทเลย
<laughs> พี่เซฟกักตัวมันเครียดใช่ไหม
เมื่อกี้เราถามว่าทุกคนชอบสีอะไรเสร็จเราก็เหมือนทุกคน
อ๋อเออลืมเลย
สนุก
เออ
อืม
เหมือนไม่มี Q&A อยู่จริง
อยากตัดผมอ่ะ อยาก skinhead
พูดแล้วนะ
ลองก่อนก็ได้ไอ้ต้าต่อดิ
เดี๋ยวกูลองตัดต่อก่อนไหม
ตาก่อนเลย ไม่มึงตัดก่อน
เดี๋ยวกูลองตัดต่อ
ไม่มึงตัดผมก่อนเลย
ไปหนึ่งรอ
เออมึงนั่งพื้นอย่างนี้ไหมง่ายกว่า
เห็นรูปตัวเองแล้วอุบาทชิบหาย เดี๋ยวกูตัดต่อรูปมาให้นะเซฟ แบบ skinhead อะ
ได้ขอแบบ
เอาผ้าเหลืองไหมเอาผ้าเหลืองเลยไหม
อะไรนะ
มึงกูเมื่อย
ดีแล้ว
วันนี้9,000 คนสวัสดีครับ9,000 คน
จ้ะ
โอ้โหมึงมันรูปใครก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ เออมันบุกไม่มา
มันเป็นแค่หน้า
โอเค
แล้วคิวต้องรอคิวด้วยนะ
เอ้ยไม่ขึ้นมาต่อดีๆอะไรไปนั่งเล่นทำไมอ่ะ งงมาก
<laughs> มึงไปดูในทวิต
ทำไม
มันมีอันนึงก็ตลกอะไรกู
อยู่ในแท็กอะไร
อยู่ในแท็กเทเลทับบี้
<laughs>
จอยล่ม เดี๋ยวนะครับขี้ก้าวเข้าสู่อันดับที่12
จริงเหรอ ไม่
สงสารนะ
ยังไม่มาเลยเอ้ย15แล้ว10,000อะมึง
ใช่11,000พี่จีเงียบจังอ่ะ
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้กระโดด
นอนน้อยกันแหละ
ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบาย
พวกนอนน้อย
อยากกินไส้อั่วว่ะอยากกินไส้อั่วว่ะ
เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้
เฮ้ย
โมเมนต์
อยากกินทองว่ะ
อยากกินทอง อยากได้ทอง
ของม้วนแหละ ใช่ไหม
ทองม้วน
ของม้วนแหละ
ทองร้านพ่อมึงอะ กูเลย เดี๋ยวหาหน้ามึงก่อนเมื่อกี้หน้ามึงเหี้ยอะไรวะ
ต้องวางโทรศัพท์ไปก่อนขี้เกียจ
สวัสดีคน 9,100 กว่าคนแล้วครับ มาดูอะไรกันครับมาดูเทเลทับกี้เหรอ
สวัสดีครับ พี่พี่
เอาเพลงอะไร
ต้องลบหัว มึงร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
น่ารักทุกคนเลย
ไม่มึงเล่นกีตาร์ปะ
มึงเล่นกีตาร์แล้วมันไม่ได้มันต้องถ้างั้นต้องเป็น FaceTime อะ FaceTime ก็ยัง delay อยู่นี่หว่า
ขึ้นปะอันที่กูเมน
ไม่เดี๋ยวกูขับไปกรุงเทพแล้วกัน
เฮ้ยน่ารักมากน่ารักมากตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นหน่อย ได้แค่นั้นอ่ะ
ว้าว
เหมือนเอาหูไปซ้อนในหู เอ้ยกูเพิ่งเห็นว่าไอ้เสียตกใจด้วยเมื่อกี้มึงปลอมมาก
เพิ่งตื่นอ่ะมันยังเช้าอยู่เลยอ่ะ
ใช่สิ
ตอนนี้เหมือน9 โมงเช้าอ่ะ
แต่ไม่ถึงคิด
เรา
แต่ไม่ถึง
เฟียสอะไรขนาดนั้นหรอ
เธอ
แค่แบบ
จะหลับแล้ว
เขาบอกให้เราทำวงอ่ะ เดี๋ยวให้ไอจีไปเป็นนักร้อง เดี๋ยวกูตีกลองมึงเล่นกีตาร์ให้บูมเล่นเบส
บูมน่าจะไม่ได้เล่นเบสน่าจะเล่นม มวยแหละ
อะไรวะ
โอ้ไม่ได้ เล่นมุนดีอะไรไม่ได้
ไม่รู้แม่ง
อะไรวะ งง
อะไรวะ
เดี๋ยวกูลดโทนสีก่อน มันออกส้มมั้ง ต้องปรับ situation เป็นสีส้มก่อน ไม่ได้เหรอมึง ตั้งวะปรับยังไงวะ
ทำไมพี่เซฟน่ารักจังอ๋อขอบคุณครับ
กู
อ๋อโทษที
เฮ้ย
พี่เซฟไม่อ่อนโยนเลย นี่
ต่อ
น้องพิมพ์มาน้องเขาพิมพ์มา
มึงกูสามารถทำผิวให้มัน smooth ได้ยังไงวะ
อย่างนี้แหละลอย
เดี๋ยวเริ่ม
เธอคิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึง
ได้ปะ
เธอรู้บ้างไหม
ตัวตากูดูง่วงจริงว่ะเพิ่งเห็น
ตามันตกอ่ะ
หมายถึงตากูอ่ะ
เออ
หมดก๊อก
กูปรับสีให้ผิวของส้มไม่ได้ว่ะเซฟ
ทำไมวะ
กูนั่งตัดต่อรูปมึงโกนหัวให้อยู่ไง ต้อง shading สีก่อน
รู้ ไม่กลิ่นแรงเกินอ่ะ
หิวข้าวอ่ะ
กินดิ
สักแป๊บกูซูมไปแถวห้องถ้าเกิดมีฟิลเตอร์ติดนี่กูรู้เลย หาก่อนหาจับ
แล้ว
กูต้อง shading สีมึงก่อนนะ
มึงน่าไม่สบายเหรอ
ไม่สบายเจ็บตุ่ม
ตัวร้อนไหมเนี่ย
มีอะไรทิ่มไม่ลงอีก
จับดิ ตัวร้อนเปล่า
จับหัวสักที
จับหาง ตัวอะไรเนี่ย
ให้พวกน่ากลัวให้พวกตัวร้อน ไม่ถึงแบตกูเหลือ10รู้เลยว่ากูไปไหน ก็คือกูมาตีกลอง
เออเอาแล้วเรา
ล่าสุด
สบายคนเดียวไม่แบ่งกูเลย
อ่า มันโอ้ยมันนี่ไม่ได้อะ
กูดูฝาก็ได้
มันนี่เข็ม
ไม่มี
เฮ้ย ลองเลย
เอาตีกลองแล้วไอ้เหี้ยเขาโซโล่คนเดียวแล้ว
เฮ้ยมันตีกลองแล้ว
เซฟเข้า นี่ถ้ามึงตัด skinhead ก็จะประมาณนี้
ดึกแล้วดึก
เซฟ
อะไรนะ
เนี่ย ไอ้เซฟ
เฮ้ย หน้าไม่เหมือนกูเลยอะ
เออเนียนอยู่นะ skinhead ไปบอกว่า
กูเหมือนแบบ พระผิดศีลอะ
กำนันว่ะไอ้ที่กำนันเซฟกำนันเซฟ
เหมือนพระผิดศีลอะ
อุ้ย ทีวีล้มไอ้เหี้ย เป็นไรไม่สบายหรอ
เขาบอกว่า
ทำไม
เขาบอกว่าอะไรวะอะไรของพวกมึงเนี่ยเขา ตู้เย็นลองละ
แล้วก็มีนม
หรือทอดไข่กินดีวะ แต่ไข่เหลือฟองเดียวเองอะ กินก็กิน ทอดไข่แป๊บ
ไหนฟอย กินไหมบุ๋ม
ไม่กินกินไม่เป็น
จริงจัง
แต่ถ้าเขาเข้าปุ๊บกูกินเป็นเลย
ใครเข้ามาเหรอ
อะไรนะ
ใครเข้ามาเหรอ
แล้วซอย
โอเค
แอบกินเลย พี่จีไปนอนแล้วครับ
มันไม่ไหวแล้วเหรอ
จะพูดว่า ไม่เราไม่พูดดีกว่า
ยากอ่ะ
พูดยาก
กินฟองเดียวมันไม่คุ้มอ่ะ ไม่คุ้มที่จะทำ
มันคุยเรื่องเดียวกับกูเปล่าวะ
ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
นอนน้อยหรือ
เต็มที่เหรอ
เซฟไม่ได้ป่ะ
จีมึงก็ปิดกล้อง
โอ้ยแป๊บนึงนะ เข้าห้องน้ำแป๊บ
หน้ามึงมาดันติดไว้
เจอคนที่ทุเรศกว่ากูนะ ทุกคนวันก่อนบูมฉี่ได้ยินเสียงบูมฉี่ไหมครับ
ไอ้ต้า เขาเครียดเลย
เอาละแชร์
เครียดเลยอะ
เฮ้ยอันนี้น่ากิน
ไส้อั่ว อยากกินไส้อั่ววะ
คุกกี้
กลับมาวันไหนกลับมาวันไหน
อะไรนะ
กลับมาวันไหน
เร็วๆนี้แหละสอบเสร็จแล้วกลับ
ยิ้มตาสระอีน่ารักไปงะ ทำไม่ได้วะ
ตาละเอียดนะ กูก็ไปทำให้มันเป็นตาละเอียดแต่กูไม่เป็นสละเอียด
ไหนมึงลองทำดิ มึงลองทำ แล้วมึงก็เอานิ้วดันขึ้น
ยังไงวะ
สระอีไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ
ยังไงทำดิ
มึงก็จิ้มตรงกลางตาไปดิ จิ้มดันขึ้นไป น่าเกลียดจัด
มึงอะ มึงยังสูบดิ
อวดสิวมีน้อยก็จะอวดหน่อยแหละ เป็นธรรมดา
น่าใส่กันจังวะ
อืม
อืมเออ
เอาจริงๆหลักๆหลักๆเลยคือใช้ Clean and Clear เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ปิดโหวตยังบูม
โอ้โหยาวๆไปเพื่อน
ทุกคนนะครับ
ถึงประมาณปีหน้าเลยของทุกคน
ฝากไปโหวตหน่อยนะครับ เบอร์2นะครับ
ไม่ใช่กูเบอร์9
<laughs> เบอร์9ครับ
เดี๋ยวเขาไปโหวตเบอร์2กันหมด
<laughs> เบอร์9เบอร์9แปะลิงก์ไว้เลยนะบูม
มึงเป็นคนจีนเหรอเมื่อกี้มาแปะลิงก์ไว้เลยครับผม
แปะลิงก์ว่า
อะไรเป็นคนจริงเหรอ ขายเก่ง
บอกกูบอกแล้วจะบอกกันไหม
กินนะครับไหวไหมเนี่ย อ๋อมันบอกว่า6 6อะไรไม่รู้ <laughs> ชูเลข6มันบอกว่า6อะไรไม่รู้อะ
เนี่ย
เออ
พี่บูมมิ
ทำไมไม่มีเลยงง
อะไรวะ
กูงง มุกินอีกแล้ว หิวอะไรแม่งพอมันกินดี
พี่บูมคิดถึงพี่มิกเปล่า
อ่า เขาไม่ตอบแล้วนะ <laughs> อะไรเยอะ
บูมเขาบอกว่าปัก บูมเขาว่าปักหมุด โหวตหน่อย
อะไรนะ
ปักลิงก์โหวตหน่อย
พูดว่าอะไรนะ
มีคนขอ
ตอนนี้เลยเหรอ ทุกคนไปตามได้ที่ หน้า IG บูมเลยนะครับ
ตรงไบโอบูมนะครับทุกคน
ใช่ กินนมเหรอวะ
นมกาแฟ
กินเยอะๆจะได้ตัวสูงๆ
ไม่ทันแล้ว
โหกลัวไม่ส่งแล้วล่ะ ไม่ทันแล้วล่ะ รถอะไรวะ